ตัวเลขของคนที่จะได้รับสิทธิ์ประมาณ 50 ล้านคน น่าจะต้องใช้การกู้เงิน 5 แสนล้านบาทในโครงการนี้ก็ต้องมีการออกพรบการกู้เงินแล้วก็ต้องผ่านมติความเห็นชอบของที่ประชุมสภาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นประเด็นที่มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันจะผ่านไหมล่ะสมมติว่าสุดท้ายไม่ผ่านอ่ะโครงการนี้นโยบายนี้ก็คือพับแผน เป็นทางลงสวยๆให้กับรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
อ
คนืออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้หลังจากนั้นครับนายกเศรษฐา
ม
ทวีสินครับได้มีการทวิตผ่านทางแพลตฟอร์ม X ตอบโต้กลับสสศิริกัญญา ตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโดยบอกว่าอย่าเอามาตรฐานความคิดตัวเองมาหวังว่าคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนกันอย่ามองความตั้งใจที่บริสุทธิ์และความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนมาเป็นมุมการเมืองที่สร้างความสับสนให้กับประชาชนเลยครับนี่นะฮะ ทางด้านของสสศิริกัญญา ตันสกุลหรือว่าคุณไหมเนี่ยนะฮะก็มีการตอบโต้กลับผ่านทางแพลตฟอร์ม X เช่นเดียวกัน เจ้าตัวได้โพสต์กลับไปแบบนี้ฮะ Noble Effect คำเรียกตรรกะวิบัติชนิดหนึ่งที่ตีความผิดๆว่าอะไรสักอย่างย่อมถูกต้องดีงามจริงแท้หรือมีคุณค่าเพียงเพราะใครสักคนทุ่มเทแรงกายแรงใจหรือแม้แต่เสียสละเวลาทรัพย์สินหรือความสุขสบายมาภาคเพียรทำสิ่งนั้นๆด้วยเจตนาที่ดี
โอ้คำนี้นี่น่าสนใจนะ effort คือความพยายามถูกไหม noble นี่คือเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่มันดีงามหรือว่าน่าชื่นชมอะ
เนี่ยฮะ ให้เครดิตว่าศัพท์บวกตรรกะวิบัติวรรณคำโดยคุณสฤณีอาชวนันทกุล
นันทกุล
นี่นะฮะ ก็เป็นการตอบโต้กลับที่เผ็ดร้อน
ค่ะ
ในขณะที่สสธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับสสเพื่อไทยมีการทวิตข้อความหลังจากที่นายกเศรษฐานั้นอาจจะโดนติงเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารกับประชาชนบางคนมองว่าเป็นการสื่อสารที่สอบตกเพราะเป็นการสื่อสารทางเดียวไม่ได้ให้มีการตอบคำถามตั้งคำถามอะไรใดๆนี่นะฮะโดยบอกว่าดิฉันเห็นแย้งค่ะนายกเศรษฐาตั้งใจมากกับการสื่อสารกับผู้สื่อข่าวทุกสำนักให้สัมภาษณ์ทุกโอกาสที่สามารถทำได้เพราะรู้ว่าการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญหลังจบการแถลงข่าวเมื่อวานมีการแจกข้อมูลสรุปที่เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อป้องกันการตีความผิดๆอย่างที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนๆในโลกออนไลน์นั่นเองนะฮะ
ฟังฝั่งนักวิชาการกันบ้างดีไหมคะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆน่าจะได้กินแห้วค่ะ เพราะว่าพรบเงินกู้ไม่น่าจะผ่านซะด้วยซ้ำนี่มีนักวิชาการมีอดีตกกต.แถมมีสวออกมาพูดสวน่าจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งแล้วเพราะแว่วๆว่าจะคว่ำร่างนี้ค่ะอ่ะฟังคนแรกก่อนนะคะรองศาสตราจารย์วรากรสามโกเศศอดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย3เหตุผลนี้ค่ะ
ฮะ ครับ
1. ต้องรอนานถึง6เดือน 2. ไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดและ 3. ซื้อได้เฉพาะแค่เครื่องอุปโภคบริโภคค่ะ
แล้วมันไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจคราวนี้ผมต้องทำความเข้าใจเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจนิดนึงนะคือเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องการกระตุ้นเวลาที่มันจำเป็นไม่ใช่ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันเหมือนร่างกายมนุษย์เนี่ยมันต้องเติบโตพัฒนาไปเรื่อยตามวันเวลาของมันแต่ว่าบางครั้งที่มันมีปัญหาก็ต้องกินยา นะครับให้น้ำเกลือให้น้ำตาลที่มันจะได้กระฉับกระเฉงขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้การกระตุ้นเศรษฐกิจนะมันเป็นเรื่องเฉพาะทางเรื่องด่วน นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมชาติ ที่มันเป็นเรื่องผิดธรรมชาตินะที่จริงนะมันต้องกระตุ้นเพื่อให้มันเดินไปในทิศทางที่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นที่การบอกว่าต้องกระตุ้นทันทีถ้าไม่กระตุ้นแล้วการเจริญเติบโตจะไม่ เกินกว่า 4% 5% เลยของไทยซึ่งต่ำกว่าคนอื่นเนี่ยผมว่าอันนี้มัน ไม่ใช่อ่ะ
มีการพูดให้
อาจารย์วรากรยังบอกด้วยนะคะว่าการออกพรบที่เป็นเงินมากขนาดนี้ไม่ง่ายเพราะว่าพรบวินัยการคลังฉบับใหม่เขาเขียนไว้รัดกุมมากการกู้หนี้ยืมสินต้องทำแบบระมัดระวังแถมวรรคท้ายยังมีระบุด้วยว่าครม.ต้องไม่กระทำการเหล่านี้เพื่อหาคะแนนเสียงถึงแม้ว่าพรบนี้อาจจะผ่านสภาก็ยังสามารถยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่หวังได้เงินหมื่นในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเผลอๆอาจต้องรออีกนานค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นของแถมนะครับ
แล้วในมาตรา 9 เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าการบริหารการคลังการกู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งอย่างความคุ้มค่านะครับและมีวรรคท้ายบอกว่าคณะรัฐมนตรีจะต้องไม่กระทำการเหล่านี้เพื่อหาคะแนนเสียงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนไปในพรบ วินัยการคลัง 2561 เนี่ย หลายมาตราเนี่ยโอ้โหรัดกุมมากเขียนไว้อย่าง แน่นมากเลยเพราะฉะนั้นการที่ไปเข้าไปในสภาเนี่ยนะครับแล้วผ่านพรบเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้อีกเพราะฉะนั้นมันคงอีกหลายยกนะครับและใครที่หวังจะได้เงิน 10,000 บาทเดือนพฤษภาคมเนี่ยผมว่า <laughs> คงต้องคอยนานนะครับอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
มีการพูดให้คอมพิวเตอร์พิมพ์ด้วย
อีกหนึ่งเสียงตอบย้ำคือเสียงจากคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.นะคะโพสต์ Facebook บอกว่าการใช้แหล่งเงินดิจิทัล 10,000 บาทจากการออกเป็นพรบเงินกู้เนี่ยไม่น่าจะเป็นการหาทางออกแต่คิดว่าจะเป็นการหาทางลงให้คุณเศรษฐามากกว่าเพราะรัฐบาลไม่กล้าออกเป็นพรก.หรือพระราชกำหนดที่ทำได้โดยมติครม.เพราะรู้ว่าออกพรก.เท่ากับคุกค่ะ โดยวันแรกที่พรบเข้าสภาเนี่ยอำนาจต่อรองของเพื่อไทยจะกลายเป็นศูนย์ทันทีการยกมือของพรรคร่วมรัฐบาลคือการคงอยู่หรือล้มหายของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาเพราะถ้าพรบไม่ผ่านสภานายกจะมีแค่2ทางเลือกเท่านั้นคือยุบสภาหรือว่าลาออกนะคะ ส่วนนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวก็บอกว่าวุฒิสภาน่าจะคว่ำร่างพรบเงินกู้เพราะฉะนั้นนายกควรเปลี่ยนใจเพราะทำไปก็ไม่สำเร็จค่ะสวไม่อยากคว่ำไม่อยากส่งศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าจำเป็นสวก็ไม่ปล่อยผ่านค่ะ
ผมเห็นด้วยกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่ผมไม่เห็นด้วยกับการ ใช้เงินทุ่มไปหมดในการแจกจ่ายประชาชน ที่สำคัญคือ เราไม่ได้เป็นประเทศร่ำรวย ถ้าเราเป็นประเทศร่ำรวยแบบ ประเทศมีน้ำมัน ซาอุดิอาระเบียอาหรับเอมิเรตส์หรือคูเวตหรือกาตาร์อย่างเงี้ยเราแจกเงินประชาชนได้ไม่ต้องอย่าว่าจะแจกคนละหมื่นเลยนะผมให้แจกคนละล้านเลย ถ้าเรามีเงินเยอะขนาดนั้นนะ แล้วเราไม่ต้องไปกู้มานี่เรากำลังจะกู้เงินแล้วต้องแจกทุกคนหลักสำคัญคือถ้าจะแจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและประชาชนเราเอาอะไรมาวัด ความรวยความจนความจนวัดง่ายเพราะมันมีตัวเลขแต่ความรวยนะวัดยาก ที่สำคัญคือ คุณกำลังเอาคน67ล้านคน ตั้งแต่วันแรกเกิดมาแบกรับชะตากรรม หนี้สินระยะยาว
เนี่ยเขาเลยบอกว่าเอ๊ยยังไงพฤษภานี้คือเราจะเห็นเงิน 10,000 บาทหรือเราจะเห็นนายกคนใหม่กันแน่